ปี่เซี้ยะมีที่มายังไงแล้วทำไมคนในปัจจุบันเนี่ยอะไรอะไรก็ปี่เซี้ยะ สวัสดีครับอ๋องนะครับจากช่อง TeaTime และ All around China ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักปี่เซี้ยะแน่นอนนะครับแล้วยิ่งช่วงตรุษจีนเนี่ยแน่นอนว่าพ่อแม่หลายคนหรือว่าที่บ้านเนี่ยจะต้องเอาปี่เซี้ยะมาตั้งหน้าบ้านหรือมีการไปบูชาที่ฮ่องกงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเต็มไปหมดเลย แต่จริงๆเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในจีนอารยธรรมจีนเนี่ยเรามีสัตว์มงคลหลายตนนะครับแต่ปี่เซี้ยะเนี่ยกลับเป็นตนที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยเอ๊ะแล้วประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ วันนี้อ๋องมีคำตอบแล้วครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันก่อนว่านักวิชาการจีนเนี่ยเขาไปเจอคำว่าปี่เซี้ยะครั้งแรกที่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าคนจีนทางจีนเนี่ยเขาก็มีการทำวิจัยแล้วก็หานะครับคือจุดแรกที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าต้องย้อนไปถึงบันทึกประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นหิ้งนะครับว่าแบบเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดถ้าใครเรียนเอกจีนเนี่ยจะต้องผ่านชื่อนี้มาแน่นอนนั่นก็คือตำราฉือจี้ครับฉือจี้เนี่ยก็คือตำราประวัติศาสตร์จีนที่เขียนในราชวงศ์ฮั่นนะครับที่เขียนโดยซือหม่าเชียนซือหม่าเชียนทำไมต้องพูดชื่อนี้ครับเพราะว่าเขาเป็นบิดาประวัติศาสตร์ของจีนเลยเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วแบบดูใช้เหตุผลนะครับอันนี้แทรกนิดนึงว่าถามว่าก่อนหน้านี้มีตำราประวัติศาสตร์อื่นไหมมีนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะสเปะสปะแล้วก็มีการเขียนที่ดูแบบทุกคนดูแคร์การเมืองนะครับดังนั้นเลยไม่ได้แสดงความคิดเห็นแบบ 100% ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าบันทึกประวัติศาสตร์ไหนที่คนจีนเนี่ยถ้าแบบยุคโบราณครับเขาจะมองแล้วไปค้นหาข้อมูลกันนะก็คือฉือจี้ครับประเด็นก็คือว่าในฉือจี้เนี่ยจะมีบันทึกเรื่อง5จักรพรรดิอยู่นะครับก็คืออู่ตี้เปิ่นจี้นะครับทีนี้อู่ตี้เปิ่นจี้คืออะไรก็คือเขาเป็นการบันทึกเนี่ยไปถึงราชวงศ์เซี่ยเลยครับราชวงศ์เซี่ยเนี่ยก็คือราชวงศ์ตั้งต้นแรกของจีนครับ แต่ราชวงศ์เซี่ยเนี่ยถ้าดูแผนภาพนี้นะครับจะเห็นว่าอุ้ยมาก่อนยุคจินซีอีกเขาจะบอกว่าเป็นราชวงศ์ที่ค่อนข้างจะวิมานนิดนึงครับคือแบบว่ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่พอดีว่าซือหม่าเชียนเนี่ยเขามีการบันทึกถึงราชวงศ์นี้ไงและมันมีการพูดถึงตัวปี่เซี้ยะแต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการพูดถึงว่าชื่อปี่เซี้ยะแล้วทีเดียวเลยนะครับเขาจะเขียนพูดประมาณว่าคล้ายหมี แล้วหมีมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับทีนี้นะครับในยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นยุคของแบบเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายแต่เขาบอกว่ามันเป็นศึกนะครับระหว่างแบบจักรพรรดิฟาดกันคือแน่นอนว่าจีนยังไม่ได้มีการรวมเป็นแผ่นดินเดียวใช่ไหมครับดังนั้นก็จะต้องมีชนเผ่ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้มีจักรพรรดิองค์นู้นองค์นี้มาตีกันนะครับแล้วประเด็นก็คือว่ามันเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของที่จักรพรรดิเหลืองครับทุกคนขวางตี้เนี่ยขวางตี้ทำไมครับท่านเนี่ยก็ไปฟาดกับเหยียนตี้นะครับจักรพรรดิเหยียนตี้ทีนี้พอสองคนนี้เนี่ยตีกันครับถามว่าใครชนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือหวางตี้ครับหรือจักรพรรดิเหลืองเนี่ยเป็นคนชนะ และประเด็นมันก็เริ่มตรงนี้ครับคือที่เขาบอกว่าจักรพรรดิเหลืองชนะเนี่ยเพราะว่ามีตัวปี่เซียะอยู่ โดยที่เขาบอกว่าตามตำราเนี่ยบอกว่าเป็นแบบ สัตว์ที่คล้ายหมี ซึ่งคนเนี่ยเขาก็ตีความกันนะครับว่าอาจจะเป็นหมีจริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นเครื่องรางนะครับ หรือว่าจะเป็นชื่อชนเผ่าที่คอยมาช่วยจักรพรรดิหวางตี้ในการปราบจักรพรรดิเหยียนตี้นะครับ สรุปก็คือว่าจักรพรรดิเหลืองเนี่ยมีคนช่วยมีตัวช่วยนั่นเองครับอาจจะเป็นเครื่องรางหรืออาจจะเป็นชนเผ่าอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่เขาก็อนุมานว่าเนี่ยแหละคือปี่เซียะ ดังนั้นในยุคแรกนะครับปี่เซียะเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมเริ่มมาจากตรงนี้ครับ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองเลย แล้วปี่เซียะเกี่ยวกับอะไร ถ้าเราฟังจากเรื่องนี้เราก็จะรู้ว่ายุคแรกปี่เซียะคือเทพแห่งสงครามครับ แล้วก็ไม่ได้ชื่อปี่เซียะทีเดียวเอง แล้วก็อนุมานได้ว่าตัวน่าจะคล้ายหมี ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าหมีก็คือสัตว์ที่แบบถือว่าดุร้ายและทรงพลังในสมัยก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องมาทำความเข้าใจขั้นรายการกันก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบไปกันคนละทางนะ สรุปคือตั้งแต่จักรพรรดิเหลืองเนี่ยเขาก็มีการตีความนะครับว่าปี่เซียะเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเริ่มเกิดละแบบมีความเป็นความเชื่อ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการมาบอกลักษณะอะไรชัดเจน แล้วก็ไม่มีคำว่าปี่เซียะจริง ๆ ในยุคนั้นนะครับ เพียงแต่ว่านักวิชาการเขาก็อนุมานว่าไอ้สิ่งนี้แหละคือปี่เซียะนะครับ อาจจะเป็นชนเผ่าหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องรางอะไรบางอย่าง แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะการันตีนะครับว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้จักรพรรดิเหลืองเนี่ยชนะสงครามได้ ดังนั้นในยุคแรกก็เหมือนที่พูดไปครับว่าปี่เซียะเนี่ยเลยเป็นแบบแนวว่าเทพแห่งสงครามครับ ทีนี้นะครับบางตำราก็มีการบอกนะครับว่าในยุคชุนชิวจ้านกัวเนี่ยก็คือยุคสงครามนะครับที่แบบว่าขงจื้อเกิดแล้วก็บ้านเมืองตีกันก่อนที่จินซีฮ่องเต้จะรวมจีนเป็นแผ่นเดียวได้เนี่ยก็คือมีการตีกันนัวเลยนะครับช่วงนี้เขาก็จะบอกว่าปี่เซียะบางที่เนี่ยก็จะแบบได้รับการยกเป็นธงเลยนะครับเหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งสงครามนะครับซึ่งจากตรงนี้เนี่ยก็อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นจริงได้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเหลืองนะราชวงศ์เซี่ยเลยเนี่ยปี่เซียะก็เหมือนเป็นเครื่องรางแบบเป็นตัวนำโชคในด้านเทพสงครามครับก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ทีนี้นะครับความเชื่อที่ว่าปี่เซียะเนี่ยคือเทพแห่งสงครามเนี่ยก็ดำเนินมาต่อครับจนถึงสมัยจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองครับแล้วประเด็นคือว่าอ่ะมันก็จะเกิดคำถามละแล้วปี่เซียะเราเริ่มมาเป็นแบบเกี่ยวกับสัตว์ผู้พิทักษ์เงินทองเมื่อไหร่กันเดี๋ยวเราจะ move เข้าสู่ราชวงศ์ฮั่นครับทีนี้นะครับแล้วปี่เซียะเนี่ยมีคำนี้ใช้มาเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่ามันมีการเชฟหรือว่ามีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับอ่ะพอเข้าสู่ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเริ่มมีคำใกล้เคียงแล้วครับก็คือคำว่าปี้เสีย ปี่เสียแต่ว่ายังไม่ใช่คำว่าปี่เซียะจริงๆนะครับปี่เสียเนี่ยคำว่าปี้จะแปลว่าขับไล่ครับเสียเนี่ยจะแปลว่าสิ่งอัปมงคลดังนั้นปี้เสียจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแปลว่าขับไล่สิ่งอัปมงคลใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าในช่วงราชวงศ์ฮั่นเนี่ยสัตว์ตัวนี้เนี่ยก็ทำไมครับเริ่มเป็นสัตว์เทพที่เอาไว้ไล่นะครับสิ่งชั่วร้ายเนาะแต่บางที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าปี้เสียเนี่ยจริงๆอ่ะเริ่มมีบันทึกแล้วล่ะเริ่มมีการแบบเขียนว่าเป็นรูปแบบเป็นสิงโตเป็นแบบมีเค้าโครงของสัตว์สี่ขานะครับแต่มันก็ยังไม่มีอะไรการันตี 100% แล้วก็ยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองครับซึ่งบันทึกนี้เนี่ยก็มีเขียนในราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ทีนี้นะครับหลังจากจบราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบว่าสามก๊กใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละก๊กก็จะแบบตีกันแล้วก็เป็นนัวกันเรื่องสงครามทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วปี่เซียะจากราชวงศ์ฮั่นที่เป็นสัตว์ที่แบบขับไล่สิ่งชั่วร้ายเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นเงินทองเมื่อไหร่ครับ คำตอบก็คือว่าจากนักวิชาการจีนเนี่ยครับเขาจะบอกว่าจุดเริ่มเนี่ยมันมาในราชวงศ์ถังครับแล้วก็ถังเนี่ยจะต่อด้วยซ่งใช่ไหมทีนี้ช่วงนี้ครับช่วงราชวงศ์ถังเนี่ยก็เริ่มมีการที่แบบมีสังคมพาณิชย์เกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าราชวงศ์ถังเนี่ยมีการเริ่มเปิดประเทศมีเส้นทางสายไหมเริ่มมีการค้านะครับแต่ว่าอีกตำราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปี่เซียะเนี่ยมาจริงๆในช่วงราชวงศ์ซ่งครับอ๋องก็เลยขออนุญาตเหมารวมว่าปี่เซียะเนี่ยเริ่มมีวิวัฒนาการนะครับเป็นสัตว์ที่นำพาโชคลาภเนี่ยด้านเงินทองเนี่ยมาในช่วงราชวงศ์ถังและซ่งครับเพราะอะไรครับเพราะเขามองว่าสงครามก็คือเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็คือสงครามนะครับดังภาษาจีนที่ว่าช่างฉางหรูจ้านฉางนะครับประโยคนี้ก็จะแปลว่าสนามการค้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนสงครามนั่นเองครับทีนี้นะครับหลังจากที่ปี่เซียะเนี่ยเริ่มเป็นสัตว์ที่แบบความสำคัญในเรื่องการค้าแล้วนะครับคนก็เริ่มแบบทำดันครับเริ่มมีการดันเริ่มมีการ PR ปี่เซียะนะครับให้แบบว่าบูมขึ้นไปเนาะด้วยการทำอะไรครับเรื่องการเริ่มโยงความเชื่อนะครับบอกว่าปี่เซียะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกมังกรบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับแต่เขาก็จะเข้าใจกันว่าคือลูกคนสุดท้ายของมังกรนะครับหลังจากที่พอปี่เซียะเป็นลูกคนสุดท้ายของมังกรมีอะไรเกิดขึ้นต่อครับเริ่มมีการวาดภาพโดยการเอาสัตว์มงคลหลายๆอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในตัวปี่เซียะครับไม่ว่าจะเป็นกวางหัวมังกรหรือตัวเป็นเสือสิงโตอะไรเนี่ยเราจะเห็นว่าดูแล้วบางทีหน้าปี่เซียะนี่มีความคล้ายมังกรหนึ่งเลยครับมันก็เป็นความเชื่อที่เริ่มเกิดขึ้นในช่วงนี้นี่เองครับแล้วตำนานที่ปี่เซียะเนี่ยเป็นสัตว์ที่รับทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยมาเมื่อไหร่ครับคำตอบก็คือช่วงนี้เหมือนกันครับซึ่งตำนานของปี่เซียะที่เป็นสัตว์รับทรัพย์แบบ 100% เลยนะครับเขาก็บอกว่าปี่เซียะเนี่ยเป็นแบบสัตว์โปรดปรานเป็นลูกมังกรใช่ไหมครับแล้วก็ชอบไปเล่นบนวิหารของเง็กเซียนฮ่องเต้ไง ทีนี้วันหนึ่งก็คือแบบว่าคือปี่เซียะเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งนั่นก็คือชอบกินนะครับชอบกินแบบกินนู่นกินนี่เลยแต่ว่าสิ่งที่กินเนี่ยจะเป็นกินเงินแล้วก็กินทองคือกินของมีค่าอัญมณีต่างๆนะครับทีนี้พอกินปุ๊บน้องก็จะขับถ่ายครับ <laughs> ซึ่งเวลาขับถ่ายเนี่ยก็จะออกมาเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันคือกินอะไรก็ปล่อยอันนั้นแล้วก็แบบอะไรทำไมครับกินแล้วก็ปล่อยเรี่ยราดเต็มวังไปหมดเลยแล้วมีวันหนึ่งครับไปกินแบบสมบัติสำคัญของเง็กเซียนฮ่องเต้ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับแต่บอกว่าแบบอุ้ยมันเป็นของมีค่ามากเราเง็กเซียนฮ่องเต้ก็แบบว่า คือไม่ได้โกรธนะครับแต่รู้สึกว่าอยากดัดนิสัยก็เลยอยากเอามาสั่งสอนนะครับทีนี้อยากดัดนิสัยด้วยการสั่งสอนด้วยการทำอะไรครับด้วยการตีก้นนั่นเองโอ้เง็กเซียนฮ่องเต้นี่ก็มีอารมณ์ขันนะครับทีนี้เขาบอกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยเผลอง้างมือแรงไปครับแล้วฟาดแรงเพี้ยแล้วปรากฏว่าพอฟาดแรงไปอ่ะตูดน้องปี่เซียะก็เลยปิดครับพอตูดปิดเกิดอะไรขึ้นความอยากกินยังอยู่ครับทีนี้ก็กินอย่างเดียวรับอย่างเดียวนั่นเองก็เลยเป็นตำนานว่าปี่เซียะเนี่ยจะเป็นเทพที่รักษาสมบัติเพราะว่ากินอย่างเดียวไม่มีคายออกนั่นเองครับ
ทีนี้นะครับความเชื่อที่ว่าปี่เซียะเนี่ยเป็นสัตว์ที่รับทรัพย์ดูดทรัพย์เก็บทรัพย์ไว้เนี่ยก็บูมมานะครับบูมกันมาต่อในช่วงราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงนะครับแล้วก็บูมกันมาต่อถึงปัจจุบันเลยดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีวิวัฒนาการทางความเชื่อเนาะทีนี้ผมเสริมนิดนึงครับคำว่าปี่เซียะเนี่ยอาจจะเป็นจีนแต้จิ๋วหรือว่าฮกเกี้ยนที่เราเรียกกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจีนกลางจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีซิวนะครับผีซิวซึ่งตรงนี้เนี่ยบางตำราก็จะบอกว่าตัวผีซิวเนี่ยเป็นสัตว์เฉพาะเลยโดยคำว่าตัวผีเนี่ยก็คือเป็นตัวผู้นะครับและซิวเนี่ยก็จะเป็นตัวเมีย ทีนี้นะครับก็สรุปว่าจริงๆแล้วปี่เซียะเนี่ยในตำราจีนหรือว่าในอารยธรรมจีนเนี่ยก็อาจจะมีตัวตนมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับเพียงแต่ว่าตอนแรกเนี่ยรูปลักษณ์อาจจะไม่ใช่สิงโตเนาะแล้วก็อาจจะเป็นหมีนะครับแล้วก็เป็นเทพแห่งสงครามแล้วก็มีความเชื่อเนี่ยต่อๆกันมาแล้วก็พัฒนากันมาสมัยราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งนะครับเพราะเขาก็มองว่าการค้าเนี่ยก็คือสงครามอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าราชวงศ์ซ่งเนี่ยเกิดธนบัตรเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดแบบสังคมพาณิชย์ขึ้นไงทีนี้การแข่งขันนะเขาก็เปลี่ยนละจากการที่แบบสู้รบปรบมือในเมืองเนี่ยก็จะมีการแข่งขันด้านการค้าด้วยนะครับปี่เซียะก็เลยเริ่มเป็นเทพแบบด้านการค้าตั้งแต่สมัยนั้นมาแล้วก็เป็นที่นิยมกันมาต่อสมัยราชวงศ์หมิงและชิงและที่สำคัญในปัจจุบันนั่นเองครับเชื่อว่าหลายบ้านเนี่ยจะชอบแบบมีการไปเอฟหรือว่าเป็นการเช่าปี่เซียะนะครับจากฮ่องกงหรือว่าประเทศต่างๆนะครับอ๋องก็มีเคล็ดลับว่าเขาจะนิยมตั้งกันเป็นคู่ครับจะไม่ตั้งตัวเดี่ยวนั่นเองครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากให้ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ยหรือว่ามีอะไรอยากแชร์เพิ่มก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ